มัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อที่สิบสี่จนถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดเนื่องจากมันมีหลายเวอร์ชันเหลือเกินนะครับ <laughs> ผมจะอ่านแล้วพี่น้องดูตามแล้วกันนะครับอาณาจักรแห่งสวรรค์ยังเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งจะออกเดินทางไปยังเมืองไกล จึงเรียกผู้ พวกผู้รับใช้ของตนมาและฝากทรัพย์สมบัติของเขาไว้ คนหนึ่งท่านให้ห้าตะลัน คนหนึ่งสองตะลัน และคนหนึ่งตะลันเดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ออกเดินทางทันทีคนที่ได้รับห้าตะลันนั้นก็เอาเงินนั้นไปค้าขาย ได้กำไรมาอีกห้าตะลัน และคนที่รับสองตะลันนั้นก็ได้กำไรอีกสองตะลันเหมือนกัน แต่คนที่ได้รับตะลันเดียวได้ขุดหลุมซ่อนเงินของนายไว้ครั้นอยู่มาช้านานนายจึงมาคิดบัญชีกับผู้รับใช้เหล่านั้น คนที่ได้รับห้าตะลันก็เอาเงินกำไรอีกห้าตะลันมาชี้แจงว่า นายเจ้าข้าท่านได้มอบเงินห้าตะลันไว้กับข้าพเจ้า ดูเถิดข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกห้าตะลัน นายจึงตอบเขาว่าดีแล้วเจ้าเป็นผู้รับใช้ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด ให้เราได้อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยเรา ขอพระวิญญาณสุดพระเจ้าพูดในใจของเรา ขอให้เราเกิดความเข้าใจ ให้เราเกิดแรงบันดาลใจ ให้เราเต็มล้นด้วยชีวิตของพระคริสต์ในชีวิตของเรา ไม่เพียงเพื่อตัวเราเท่านั้น แต่เพื่อคนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงชีวิตของเราด้วย เราอธิษฐานและทูลขอพระองค์พึ่งพาพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราคงเคยได้ยินมาหลายครั้งในชีวิตของเราแล้ว แล้วก็จริงๆพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่พระเจ้าไม่ได้เขียนไว้สำหรับเราทั้งหลายทุกคน เป็นพระคัมภีร์ที่เขียนสำหรับยิวนะครับ ในพระวจนะพระเจ้าในพระคัมภีร์มัทธิวนั้นเขียนให้คนยิวอ่าน ฉะนั้นเราไม่สามารถจะประยุกต์ทุกอย่างจากพระคัมภีร์มัทธิวมาเป็นชีวิตของเราได้ นะครับแต่เราสามารถได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ดีจากพระคัมภีร์มัทธิวเพื่อจะรู้น้ำพระทัยพระเจ้าเพื่อจะรู้ในสิ่งที่พระเจ้าต้องการ เพราะฉะนั้นพระเจ้าในตอนนี้ พระคัมภีร์บอกว่า มีผู้หนึ่งเป็นเจ้านาย เดินทางกลับไปเมืองไกล แล้วก็ ทิ้งบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกน้องสามคน คนหนึ่งได้ห้าตะลันคนหนึ่งสองตะลัน คนหนึ่งตะลันเดียว แล้วก็วันหนึ่งก็จะกลับมาและคิดบัญชี กับคนทั้งหลายที่รับฝากไว้นั้น แล้วพระคัมภีร์ใช้ว่าเป็นตะลัน คนแรกห้าตะลันคนที่สองสองตะลัน คนที่สามตะลันเดียว พระคัมภีร์บอกว่าคนสุดท้ายนั้นเอาหนึ่งตะลันนั้น ไปฝังดินไว้เมื่อเจ้านายกลับมาเจ้านายก็ไม่พอใจ เพราะว่าเขาไม่ได้เกิดผลอะไรเลยจากเงินหนึ่งตะลัน ที่ฝังดินนั้น และพระคัมภีร์บอกว่าให้เอาคนนี้ไปทิ้งที่มืดภายนอก นะที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ถ้าพี่น้องอ่านศึกษาพระคัมภีร์ดีๆก็หมายถึงนรกนะครับ แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้บอกหมายว่าพวกเราทั้งหลายผู้เชื่อที่รับการฝากจากพระเจ้ามีสมบัติจากพระเจ้ามีของประทานจากพระเจ้ามีความสามารถจากพระเจ้ามีเงินจากพระเจ้าแล้วไม่ใช้อะไรเลย และวันหนึ่งพระเจ้ากลับมาแล้วพระองค์เจ้าเราไปทิ้งนรกพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้พูดแบบนั้น อธิบายก่อนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดกับคนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้าพวกยิว ว่า เมื่อพระเจ้าไว้วางใจเขาในฐานะเป็นคนที่พระเจ้าต้องการ นะเป็นคนที่พระเจ้าต้องการจะใช้ แต่เมื่อเขาไม่ได้เกิดผล พระเจ้าบอกว่าสุดท้ายแล้วต้องลงโทษ นะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าไอ้ข้าชาติชั่วและเกียจค้าน และเอาไปทิ้งที่มืดภายนอกที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน นั่นเป็นภาพที่พระเจ้าต้องการจะบอก พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเรื่องของการเกิดผล และการไม่เกิดผลพระคัมภีร์พระเจ้าต้องการให้เราเกิดผลเอเมนไหมครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามาเชื่อพระเจ้าเป็นคริสเตียนเฉยๆ เป็นคริสเตียนธรรมดา และวันหนึ่งเราตายจากโลกนี้ดำรงชีวิตเหมือนคนชาวโลกทุกอย่างแล้ววันหนึ่งพระเจ้ากลับมาแล้วก็มีชื่อเราด้วยแล้วก็พาเราไปสวรรค์ พระคัมภีร์ไม่ได้มีความตั้งใจแบบนั้นนะครับ พระเจ้ามีความคิดที่ดีกว่านั้นมีความคิดที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นสำหรับเราทั้งหลายแต่ละคน เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าพระเจ้านะครับบอกว่าท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเรา แต่เราเลือกท่านทั้งหลายพระคัมภีร์ตอนนี้หมายถึงสาวกใช่ไหมครับหมายถึงพวกสิบสองสาวกใช่ไหมครับ ไม่ใช่ พระคัมภีร์กำลังหมายถึงใครครับ หมายถึงเราทั้งหลายทุกคน พระเจ้าเลือกเราทั้งหลายทุกคนให้ไปเกิดผล บางคนถามเกิดผลอะไรครับทำธุรกิจและประสบความสำเร็จใช่ไหม พระเจ้าก็คงไม่คิดเล็กขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ทรัพย์สมบัติในโลกนี้ธุรกิจในโลกนี้สิ่งต่างๆในโลกนี้บ้านในโลกนี้เรือยอชหรือทุกอย่างที่เรามีวันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าเสด็จกลับมาทุกอย่างจะถูกทำลายหมดเลย ของในโลกนี้จะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่โบสถ์ที่นี่ก็ไม่เหลือเลย จะเป็นโลกใหม่หมด ฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเกิดผลไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นอย่างนี้ บางคนเข้าใจว่าพระเจ้าอยากให้เรามีโบสถ์ใหญ่ๆไหมครับมีคนมาเชื่อเยอะๆมีโบสถ์โตๆนะไม่ใช่พระเจ้าก็ไม่ได้อยากได้โบสถ์ใหญ่ๆนะครับเพราะโบสถ์เป็นเหมือนเต็นท์ในโลกนี้เท่านั้น เวลาเรามีเต็นท์ในโลกนี้เราไม่ได้สนใจว่าเต็นท์มันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเต็นท์มันก็จะต้องถูกทำลายไป แต่ความเป็นจริงก็คือว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำเหมือนพระเยซู พระเยซูนั้นพระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ พระองค์เอาสิ่งที่เป็นของสวรรค์นั้น มาเปลี่ยนให้กลายเป็นของที่ใช้กับโลกนี้ได้ นะครับคือเราทั้งหลายที่เป็นชาวโลก แล้วนำเราทั้งหลายให้กลับกลายเป็นชาวสวรรค์เพื่อจะนำเราที่เป็นชาวสวรรค์กลับไปที่บน สวรรค์ พระเยซูไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่เป็นสวรรค์ให้มาเป็นอาณาจักรในโลกพระคัมภีร์พระเยซูบอกอาณาจักรของเราไม่ใช่อาณาจักรฝ่ายโลกถ้าอาณาจักรของเราเป็นฝ่ายโลกก็เราคงจะมีกองทัพมาช่วยเราให้พ้นจากการถูกจับ แต่อาณาจักรของเรานั้นเป็นฝ่ายสวรรค์เวลาพระองค์เสด็จมาในโลกนี้พระองค์บอกว่า จงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์นั้นมา ใกล้แล้ว เป้าหมายของพระเยซูเนี่ยพระองค์เป็น Mission Impossible นะครับเป็นภารกิจที่เกินกว่าจะเป็นไปได้คือพระองค์ต้องการจะลงมาแล้วเปลี่ยนสิ่งที่เป็นของโลกนี้ให้กลับกลายเป็นของสวรรค์เอเมนไหมพี่น้อง ฉะนั้นคริสเตียนเราไม่ได้อยู่เพื่อความมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่เพื่อจะมีที่ดินเยอะๆมีบ้านเยอะๆมีความสำเร็จมีธุรกิจการงานที่ประสบความสำเร็จมีหลายๆบริษัทไม่ใช่ แต่ถ้าพระเจ้าให้ก็เอเมนเอาไหมครับเอาไหมครับ ถ้าพระเจ้าให้เงินให้ทองให้ทุกอย่างเราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่ดี แต่พระคัมภีร์ต้องการจะให้เราเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะครับที่พระเจ้าได้ประทานให้ให้กลายเป็นของสวรรค์นะครับอย่างเช่น นะครับมีเงินเงิน หนึ่งพัน บาท อันนี้ก็คืออะไรครับคือสิ่งที่พระเจ้าสาป เพราะว่ามาจากดิน พระคัมภีร์บอกทุกอย่างที่เกิดจากดินถูกแช่งสาป อันนี้ก็เกิดจากต้นไม้นะครับ กลายมาเป็นเยื่อกระดาษแล้วก็ทำมาเป็นกระดาษมนุษย์ก็ตั้งค่าให้มันมีค่า หนึ่งพัน บาท เป็นของที่มาจากดิน เป็นของที่ถูกแช่งสาป เมื่อพระเยซูเลือดพระองค์หลั่งลงดินสิ่งนี้ชำระการชำระให้บริสุทธิ์กลายเป็นของที่ บริสุทธิ์ แต่ว่าสิ่งนี้เอาไปสวรรค์ได้ไหมครับ อาจารย์เสรีเอาไปสวรรค์ได้ไหมครับ ผู้หมวดเอาไปสวรรค์ได้ไหมครับไม่ได้ใครเอาเงินไปสวรรค์ได้มั้งครับ ขอช่วยดูหน่อยครับผมจะให้เป็นสวิชแบงค์ในเมืองเมืองโลกนี้จะได้ฝากเงินขึ้นสวรรค์ได้ <laughs> ไม่ได้นะครับ แต่วิธีที่เราทำให้เงินนี้ไปสวรรค์ได้ทำยังไงครับ อ่าใช้เพื่องานพระเจ้านะครับ สมมติว่านี่ผมเจออาจารย์เสรีโอ้สึกพระเจ้าโดนใจให้เงินอาจารย์เสรีพันหนึ่งเอาเงินให้อาจารย์เสรีพันหนึ่ง อาจารย์เสรีรับเงินไปโอ้ไปกินก๋วยเตี๋ยว นะครับแต่มีพลังขึ้นอาจารย์เสรีออกไปรับใช้พระเจ้ามีพี่น้องเดินทางจากกรุงเทพโอ้มีความทุกข์หนักอาจารย์เสรีไปอธิษฐาน เมื่อเขาอธิษฐานเมื่อเขารับใช้พระเจ้า เงินหนึ่งพันนี้ ไม่ได้เป็นหนึ่งพันแล้ว มันกลายเป็นบำเหน็จพระคัมภีร์บอกเป็นบำเหน็จที่ผู้รับใช้ทำใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบำเหน็จของเรา ไปบำเหน็จนี่อยู่ในโลกหรือบนสวรรค์ครับ บำเหน็จอยู่ที่โลกหรือที่สวรรค์ครับ บำเหน็จอยู่สวรรค์นะครับอันนี้ไม่ต้องอธิบายมากนะครับเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ สมมุติว่าผมเปลี่ยนบำเหน็จให้เป็นดอกไม้นะครับ ใครจัดดอกไม้ขอโทษด้วยนะมาจัดใหม่แล้วกัน สมมุติบำเหน็จเป็นดอกไม้ นะครับ ผมได้รับดอกไม้แล้วโอ้จะไปสวรรค์ไปสวรรค์นะครับ ผมชอบเทศไปใช้สื่อไปนะครับช่วยพี่น้องเข้าใจดี อ่าได้แล้วครับ นี่เป็นบำเหน็จที่สวรรค์นะครับ เอาเขาเขาสร้างโบสถ์เขาทำโบสถ์อ่ะมาช่วยกันทำโบสถ์หน่อยแล้ว แรงงานเนี่ยมันเป็นของฝ่ายโลกใช่ไหมต้องขออภัยคนจัดดอกไม้ แรงงานเป็นของฝ่ายโลกใช่ไหมครับเป็นกำลังที่พระเจ้าให้เราใช่ไหมครับ เป็นของโลกแต่เมื่อเรามา ร่วมรับใช้ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็นบำเหน็จฝ่าย สวรรค์ อ่ะ วันนี้เขามีการประกาศ ไปประกาศกับเขาด้วย นะครับพูดได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละรู้แต่ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าพระองค์รักคุณ โอ้วันนี้เขามีการอธิษฐานที่โบสถ์นะครับ อันนี้นี่คือที่ผมอาตารางนี่ก็คือเงินมั่งความสามารถมั่งอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นการอธิษฐานเราไปอธิษฐานอธิษฐานเผื่อประเทศไทยนะครับ เสียบไว้ เวลาที่เรา จากโลกนี้ไปนะครับ เราเอานี้ไปไม่ได้ ร่างกายเราก็เอาไปไม่ได้ ของประทานเราก็เอาไปไม่ได้เพราะเราไม่ใช้แล้ว ทุกอย่างเราไปไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราได้ ถ่ายโอนนะครับเป็นขบวนการถ่ายโอนถ่ายของที่มันเป็นของโลกนี้ ให้กลายไปเป็นของที่ อยู่บนสวรรค์ พี่น้องอาจจะมีของประทานโอ้มีของประทานเราเล่นเบสได้นะครับน้องหน้าตาแฝดๆที่เล่นเบสเก่งๆเนี่ย มีความสามารถ ตัวเลขของเขาขึ้นบนสวรรค์เรื่อยๆนะครับ แม้ว่าเขาไม่ได้เรียนพระคัมภีร์แต่ว่าตัวเลขของเขาขึ้นบนสวรรค์เรื่อยๆเขารับใช้พระเจ้านะ วันนี้มาเล่นรับใช้พระเจ้า ถ้ามารับใช้พระเจ้าเพราะรับใช้พระเจ้าได้ได้คะแนนนะครับถ้ามารับใช้พระเจ้าเพราะเป็นเทนี่ไม่ได้คะแนนแต่ถ้ารับใช้พระเจ้าเพราะเรารักพระเจ้านะครับ คะแนนขึ้นนะครับ ที่จริงการเอานิ้วขยับไปขยับมาบนเบสเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่สามารถไปอยู่สวรรค์ได้ แต่ บัญชีของเราบนสวรรค์นะครับมันจะขึ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ วันหนึ่งเวลาเราจากโลกนี้ไปนะครับ เราไม่สามารถจะเอาแท็บเล็ตไปได้เราไม่สามารถจะเอาพระคัมภีร์ไปด้วยได้เราไม่สามารถจะเอากระเป๋าตังค์ไปด้วยได้เราไม่สามารถจะเอาร่างกายเราไปด้วยได้ แต่สิ่งที่เราไปนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเป็นบำเหน็จเนี่ยคือสิ่งที่มันได้เปลี่ยนแล้ว ให้เป็นของสวรรค์ พี่น้องเอานี่ไปด้วย ตอนพี่น้องจากโลกนี้ไปไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะครับ แม้แต่สามีภรรยาหรือลูกก็เอาไปไม่ได้นะครับ เพราะบนสวรรค์ไม่มีการยกให้เป็นสามีภรรยาหรือลูกแล้วแต่สิ่งที่เราไปได้เนี่ยคือบำเหน็จ หรือสิ่งที่เราได้ทำเพื่อพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเลือกเรานะไม่ใช่เลือกเราให้เกิดผลเท่านั้นนะครับพระองค์เลือกเราให้เกิดผลอะไรครับ เกิดผลมากและให้ผลของเรานั้น คงอยู่ ผลที่มันไม่คงอยู่นะครับก็คือของในโลกนี้มันไม่คงอยู่นะครับแต่สิ่งที่คงอยู่คืออะไรครับ ที่มันนิรันดร์กาลมันไม่ไม่ตายมันไม่เปื่อยเราเอาไปด้วย ฉะนั้นคริสเตียนที่ฉลาดนะครับคือคริสเตียนที่ เล่นแร่แปรธาตุ สมัยก่อนมีเล่นแร่แปรธาตุนะครับคือเอาของที่มันไม่สามารถเอาไปได้ เปลี่ยนให้กลายเป็นของที่สามารถเอาไป เอาไปได้ พี่น้องอาจจะมีอะไรบางอย่างในชีวิตของพี่น้องนะครับ เราที่เป็นคริสเตียนนะครับเราฉลาดเราไม่ดำเนินชีวิตเหมือนชาวโลกที่ดำเนินชีวิตอยู่ไปวันๆแต่เราต้องดำเนินชีวิตด้วยการดำเนินตามพระเยซูคริสต์เจ้าที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เป็นของโลกนี้ให้กลายเป็นของสวรรค์ บางคนมีญาติพี่น้องนะครับที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้า แต่เขาถูกเลือก เรา จะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้ กลายไปเป็นสิ่งที่เป็นของสวรรค์ คนคนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ใช่เป็นของสวรรค์เป็นของโลก แต่เมื่อเราได้ลงทุนนะครับกับคนนั้น คนนั้นกลายไปเป็น ชาวสวรรค์ ถ้าดวงวิญญาณดวงหนึ่งขึ้นไปบนสวรรค์นี่พี่น้อง นิรันดร์ไหมครับ นิรันดร์ไหมครับ มีค่ามากกว่า เช่นเดียวกันนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูบอกว่าพระองค์ มานะครับ และคนหนึ่งได้ห้าตะลันต์พระองค์ก็ให้เขาห้าตะลันต์และคนนั้นได้ห้าตะลันต์ก็เอาไปนะครับลงทุน พระคัมภีร์พูดถึงการลงทุนพี่น้อง เราที่เป็นคริสเตียนนะครับ เราลงทุนในแผ่นดินสวรรค์ไหมครับ เอเมนไหมครับ ชีวิตคริสเตียนเราไม่ได้มาเพื่อมาโบสถ์มาฟังอาจารย์เทศนะครับแล้วเราก็กลับบ้าน แต่เรามาเพื่อจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้กลายเป็นสิ่งที่สามารถเอาไปสวรรค์ได้ บางสิ่งบางอย่างเรานะครับบางทีเรามีรถนะครับรถพี่น้องไปสวรรค์ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับแต่พี่น้องสามารถทำรถให้ขึ้นไปเป็น แต้มบนสวรรค์ได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ ขับรถไปประกาศ ขับรถไปอธิษฐานขับรถไปรับพี่น้องมาโบสถ์ขับรถไปเยี่ยมเยียน รถพี่น้องนะครับอย่าใช้เพื่อสิ่งของฝ่ายโลกเท่านั้นใช้เพื่อสวรรค์เอเมนไหมครับ พี่น้องมีเงินเหมือนกันนะครับอย่าใช้เงินเพื่อซื้ออาหารกินเท่านั้นนะครับ แต่ใช้เงินเพื่อเปลี่ยนเงินนี้ให้กลายเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ว่าได้กำไรมากขึ้นเอเมนไหม พระคัมภีร์ว่าใช้ได้กำไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นพระเจ้าตอนนี้นะครับเป็นพระคัมภีร์ที่เขียนให้กับยิว แต่เราได้รับอะไรบางอย่างจากเรื่องของคนยิวก็คือว่าพระเจ้ามีความพอใจที่เราเกิดผล และพระคัมภีร์คาดหวังว่าเราจะเกิดผลเป็นเท่าตัว วันหนึ่งพระเยซูเดินมาที่ต้นไม้นะครับพระองค์มาที่ต้นมะเดื่อพอเห็นต้นมะเดื่อ ไม่มีผล พระเยซูผิดหวังมากครับ พระองค์ผิดหวังมาก มีแต่ใบครับ แต่ไม่มีผล พระคัมภีร์ว่าพระเยซูสาปต้นมะเดื่อนั้นมะเดื่อก็เหี่ยวตั้งแต่ยอดนะครับ จนถึงรากหรือรากถึงยอดเลย ชีวิตคริสเตียนเราเหมือนกันนะครับ พระเจ้านะครับรักเราเสมอผมจะไม่บอกว่าพระเจ้ารักคุณเพราะว่าคุณถวายพระเจ้ารักคุณเพราะว่าคุณรับใช้พระเจ้าพระเจ้ารักคุณเพราะว่าคุณอ่านพระคัมภีร์เยอะผมจะไม่พูดกันนะครับพระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะผล โปรดเข้าใจนะครับ พระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะผล พระองค์รักเราเพราะพระองค์รักเรา พระเจ้าไม่เคยบอกว่าเรารักเจ้าเพราะว่าเจ้าดีเพราะเจ้าเก่งเพราะเจ้ารวยแต่พระเจ้าเรารักเจ้าเพราะ ความเราเป็นพระเจ้าที่มีความรักนิรันดร์ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พระเจ้าชมนะครับพระเจ้าชื่นชมก็คือชีวิตที่เกิดผล นะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตและมีชีวิตที่เกิดผลมากขึ้นพระเจ้าชื่นชม และสิ่งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนไปที่สวรรค์ได้ พระเยซูนะครับพระองค์มาในโลกนี้พระองค์ต้องการอยากจะให้เราทั้งหลายทุกคน นะครับเปลี่ยนไปเป็นของสวรรค์เมื่อพี่น้องมาเชื่อในพระเจ้าพี่น้องเป็นคนของโลกนี้หรือเป็นคนของสวรรค์ครับ เป็นคนของสวรรค์ และเช่นเดียวกันพระเจ้าอยากให้เราเปลี่ยนของของโลกนี้ให้เป็นของสวรรค์ อุปมานี้นะครับพระเจ้าเป็นอุปมาสำหรับคนยิวแต่ว่า คนสุดท้ายที่ไม่เกิดผลพระคัมภีร์ว่าไงครับ พระคัมภีร์บอกว่าไอ้ข้าชาติชั่วและเกียจค้าน นะครับ ให้เอาเขาเนี่ยไปเป็นอะไรครับ มัดมือมัดเท้าแล้วไปทิ้งที่มืดภายนอกที่เป็นการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เมื่อพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานพระคุณนะครับพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้อาจจะเป็นโอกาส อาจจะเป็นของประทาน อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นความสามารถที่เรามี พระเจ้ามีความคาดหวังให้เราใช้อะไรบางอย่างกับความสามารถที่เรามีนั้น อย่าให้เราเป็นนะครับเหมือนกับคนสุดท้ายที่ไม่ทำอะไร พระเจ้ามีพระคุณพระเจ้ารักเราพระเจ้าดีกับเราพระเจ้าอวยพรเราฉะนั้นเราก็ไม่ทำอะไร แต่พระคำของพระเจ้านั้นหนุนใจเราบอกว่าให้เราออกไปพระคัมภีร์ถ้าเราอ่านพระเจ้าเจ้าดีๆพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ห้าได้ห้าตะลันนั้นเขาก็รีบออกไปนะครับ ไปเพื่อจะทำให้มีอีกห้าตะลัน คนที่ได้สองตะลันเขาก็รีบออกไปเหมือนกันไปเพื่อทำให้มีสองตะลัน ความจริงพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูไม่ต้องยกห้าตะลันและสองตะลันและหนึ่งตะลันก็ได้ แต่พระองค์ยกห้าตะลันสองตะลัน เพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้สนใจว่าได้มาเท่าไหร่ แต่พระเจ้าสนใจว่าทำเต็มที่หรือไม่ เพราะว่าคนที่ได้สองตะลันพระเจ้าก็พอใจ พูดประโยคเดียวกันเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อจงร่วมมีความสุขกับนายเถิดพูดเหมือนกันเป๊ะเลย คนที่ได้ห้าตะลันนั้นก็พูดอย่างเดียวกันกับสองตะลัน พระองค์ไม่ได้ตื่นเต้นกับว่าเราทำมากทำน้อยแต่พระองค์ตื่นเต้นกับว่าเราได้ใช้สิ่งที่พระเจ้าให้ทำหรือไม่ และพระคัมภีร์ยกเรื่องคนสุดท้ายที่มีตะลันเดียว บางคนก็อาจจะสงสารคนนี้เพราะมันได้ตะลันเดียว แต่พระคัมภีร์ต้องการจะบอกว่าไม่ว่าเราจะได้น้อยสักขนาดไหน นะครับเพราะว่าคนนี้ได้แค่ตะลันเดียวเท่านั้น เขารู้สึกดูถูกตะลันเดียวที่เขามีมันทำอะไรไม่ได้ แต่พระเจ้าก็ยังคาดหวังว่าหนึ่งตะลันที่เขามีนั้น จะเอาไปเกิดผลมาก พี่น้องรู้ไหมครับเงินหนึ่งตะลันมีค่าเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่หนึ่งบาทนะครับ <laughs> เงินหนึ่งตะลันเป็นเงินมหาศาลนะครับ ถ้าพี่น้องไปศึกษาในบ้านพี่น้องเห็นว่าเงินตะลันเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นปีๆเลยนะครับ เป็นเงินจำนวนมหาศาลแค่หนึ่งตะลันเนี่ย มันก็เหมือนกับหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนของเราเนี่ยครับ แต่เขารู้สึกว่าเปรียบเทียบกับคนนั้นที่ได้ห้าตะลันเปรียบเทียบกับคนนั้นที่ได้สองตะลันแล้วไม่ใช้ บางคนที่นี่มีของประทาน คุณอาจจะเผยชนะได้อาจจะมีถ้อยคำจากพระเจ้าแต่เวลาเจอบางคนที่มีของประทานมากกว่าแล้วเลยไม่ใช้เลย บางคนอาจจะเล่นกีตาร์ได้ เห็นคนเล่นกีตาร์เก่งกว่าก็เลยไม่เล่นเลยไม่รับใช้พระเจ้า บางคนอาจจะร้องเพลงได้โอ้เห็นคนนั้นเสียงดีกว่าเลยไม่ร้องเลย ว่าจะสอนระวีได้คนนั้นสอนระวีดีกว่าก็เลยไม่สอนเลย บางครั้งการไม่ใช้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่า เหตุผลอื่นอาจจะเกิดเห็นเพราะว่าคนนั้นได้ห้าคนนั้นได้สองฉันได้หนึ่ง ฉะนั้นฉันมีสิทธิ์จะไม่ใช้ให้ห้ากับสองทำไปฉันไม่ใช้ พี่น้องที่รักครับ ในคริสตจักรมีคนจำนวนมากที่คิดแบบนี้มีคนนั้นทำได้ให้เขาทำมีคนนี้ทำได้ให้เขาทำไปคนนั้นทำเก่งเขาทำไปคนนั้นทำไป ผมอยากบอกว่าในเรื่องของการเปลี่ยน ของโลกนี้ให้เป็นของสวรรค์พี่น้อง พี่น้องอย่าไป ถือว่าให้คนอื่นทำไป เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา บนสวรรค์นั้น เราจะรู้สึกเสียดายเสียใจ ยิ่งเรารู้ว่าพระเจ้าดีขนาดไหนยิ่งเรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้มันยิ่งใหญ่ขนาดใหญ่ยิ่งเราสัมผัสถึงความรักพระเจ้ามากขนาดไหนพี่น้องเราจะเสียดายเสียใจ ที่ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรให้พระองค์ ถามว่าพระเจ้าจะลงโทษเราไหมไม่พระองค์ไม่ลงโทษเรา ถามว่าพระเจ้าจะเกลียดเราไหมไม่พระองค์ยังรักเราเหมือนเดิมถามว่าพระเจ้าจะไม่ดีกับเราไหมก็ไม่พระองค์จะดีเราสุดยอดที่พระองค์จะสามารถเป็นได้ แต่สิ่งที่เรารู้สึกเสียดายเสียใจคือว่าเมื่อเราได้เห็นความจริงทั้งหมด เมื่อเราได้เห็นภาพทุกอย่างเมื่อเราได้รู้ถึงความรักพระเจ้าเห็นถึงพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เกินกว่าที่เราจะนั่นได้พี่น้องเราจะเสียดายเสียใจที่เราไม่ได้ใช้ในสิ่งที่เราได้มีนั้น แท้ที่จริงแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้พระเจ้าเขียนให้กับยิว แต่สิ่งที่พระเจ้าบ่งบอกอะไรบางอย่างสำหรับเราทั้งหลายก็คือว่าพระองค์คาดหวังชีวิตที่เกิดผล ในฝ่ายสวรรค์ คาดหวังชีวิตที่เป็นพรในฝ่ายสวรรค์จากเราทั้งหลายทุกคน วันหนึ่ง เมื่อเราได้เจอพระเจ้า ผมจะบอกว่าพระองค์ยังรักเราเหมือนเดิมพระองค์จะดีกับเราเหมือนเดิมพระองค์พระองค์จะไม่ทำแบบที่ทำกับคนที่ได้ตะลันเดียวนี้พระองค์จะไม่ทำแน่เพราะอันนี้เป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ทั้งคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียนได้รับฝากจากพระเจ้าแต่สำหรับคริสเตียนนะครับเรารับฝากสิ่งที่มีค่า รับฝากสิ่งที่พระองค์ได้แลกมาด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ ได้รับบางสิ่งบางอย่างพระพรและสิ่งที่ดีมากมายวันหนึ่งเมื่อเราเจอพระเจ้า พระเจ้าไม่รู้สึกเสียดายเสียใจ แต่เราต่างหาก ที่เสียดายเสียใจเราไม่มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่พี่น้องเคยไหมครับ เคยพบความจริงอะไรบางอย่างว่าโอ้คนนี้ดีจังเลย หรืออันนั้นเขา ทำดีกับเรามากเลยเขา แต่เราไม่มีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่างให้เขา บางคนอาจจะมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีอะไรต่างๆที่เรามาพบความจริงทีหลังว่าเขาดีมากเลย แต่มันไม่มีโอกาสแล้ว เราไม่มีโอกาสกลับไปทำอะไรบางอย่าง ทั้งที่ถ้าสามารถมีโอกาสย้อนไปจะทำแต่ไม่มีแล้ว เรื่องนี้บ่งบอกความจริงอันหนึ่งกับเราว่า พระเจ้า ไม่ได้ให้บางสิ่งบางอย่างกับเราเพื่อจะให้มันสาทานไป เพื่อให้มันเปล่าประโยชน์ไปเพื่อให้มันสำหรับโลกนี้เท่านั้น แต่พระองค์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราไม่ว่าจะเป็นลูก สามีภรรยาโอกาสอายุที่ยืนยาวสุขภาพที่ดีการเงินการทองความรู้ความสามารถหรือแม้แต่คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราพระเจ้าให้มา เพื่อเราจะฉลาดทำสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณ พระเยซูนั้นพระองค์ไม่ได้มาในโลกนี้เพื่อตายเท่านั้น ไม่ได้มาเพื่อเป็นขึ้นจากความตายเท่านั้นไม่ได้มาเพื่อพาเราไปสวรรค์เท่านั้นแต่พระเจ้าอยากให้เราร่วมกับพระองค์เปลี่ยนสิ่งต่างๆในโลกนี้ ที่มันอนิจจัง ให้เป็นนิรันดร์กาล พี่น้องที่รักในเช้าวันนี้ พระเจ้าหนุนใจเราทั้งหลายทุกคน อยากจะท้าทายเราทั้งหลายทุกคนเวลาที่พระองค์ใกล้จะเสด็จกลับมานั้นมันสั้นแล้ว วันหนึ่งเราจะพบพระเจ้าหน้าต่อหน้า และในเวลานั้น เราจะรู้สึกเสียดาย บางครั้งเราอยากจะกลับมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่งพระองค์เจ้าข้าเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ แต่คงจะไม่มีโอกาส แต่โอกาสที่มีอยู่นี้พี่น้อง เราสามารถทำอะไรได้เพื่อพระเจ้าทำ ทำด้วยใจรักพระองค์สุดใจ แม้แต่สองเหรียญทองแดงที่หย่อนลงไปนั้น พระเยซูยังชื่นชม พระองค์ไม่ต้องไม่ต้องการอะไรมากจากเราแต่พระองค์ต้องการหมดหัวใจจากเราพระคัมภีร์ว่าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดไม่ว่าพี่น้องจะทำอะไรก็ตาม ให้ด้วยหัวใจ รักพระองค์ด้วยหัวใจ และเมื่อถึงวันหนึ่ง ที่เมื่อพระเจ้าเสด็จกลับมาเราจะไม่เสียดายเสียใจเราจะรู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ได้ดีกับเรามากขนาดนี้ ข้าพระองค์อย่างน้อยได้ตอบแทนในส่วนที่ข้าพระองค์ทำได้อย่างสุดกำลังเต็มที่ และข้าพระองค์ไม่เสียดาย ที่ในโลกนี้ข้าพระองค์ได้ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเป็นพระคุณของพระองค์ ที่เราได้มารู้จักพระเจ้า เป็นพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ประทานคู่ชีวิตที่ดีให้กับเรา เป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ให้เรา มีลูก เป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ให้เรามีเพื่อนคริสเตียนเป็นพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เรามีเงินมีทอง มีสุขภาพที่ดี ให้เรายังมีโอกาสมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ และพระองค์ จากไปด้วยความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ พระองค์อยาก พูดคำพูดว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีที่สัตย์ซื่อ ให้ร่วมมีสุขกับนายของเจ้าเถิด ประโยคสุดท้ายเป็นประโยคที่พระองค์อยากจะพูดมากที่สุดคือให้เราร่วมมีสุขกับพระองค์เถิด ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณสุดพระเจ้านำเรา ให้พระคำพระเจ้านั้นแตกตัวในชีวิตของเรา ให้การรับใช้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่ให้การรับใช้ ให้การติดตามพระเจ้าให้การดำเนินชีวิต เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการจะแสดงออกถึงความรักที่เรามีกับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะไม่เป็นคนนั้น ที่ฝังสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานให้ โดยไม่ได้เห็นคุณค่าอะไร ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงโปรดที่จะเมตตาประทานความคิด ประทานสติปัญญาประทานโอกาสให้กับเราที่เราจะได้ใช้ทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงให้นั้นเพื่อเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ถาวรนิรันดร์ในเมืองสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ และทูลขอพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน